สวัสดีครับชาวราศีมังกร <laughs> สบายดีไหมครับผม ชาวราศีมังกรไม่ต้องบอกเลยนะฮะไม่ต้องบอกเลยหมอมันไม่รู้อะไร แน่นอนครับผมนะฮะ โอเคคลิปนี้เป็นการอ่านพลังงานจากไพ่ทาโร่นะครับผมซึ่งจะเปิดเผยสถานการณ์นะในเดือนพฤศจิกายนปี 2020 นะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้ในช่วงเดือนพฤศจิกานะครับผมสำหรับคนที่ไม่ได้ดูในช่วงเดือนพฤศจิกายนปี 2020 เนี่ยก็หมายถึงมันมีข้อความมันมีพลังงานมันมี message อะไรที่คุณจำเป็นที่จะต้องฟังไว้และเป็นเรื่องของการทำนายในเดือนนั้นๆนั่นเองนะครับผม โอเค ชาวราศีมังกรผมรู้ดีอยู่แล้วนะฮะ ช่วงไม่ใช่ช่วงคือเป็นปีแล้วนะครับผมสำหรับชาวราศีมังกรที่ Jupiter Saturn Pluto นะฮะสามดาวหลักเนี่ยอยู่ในราศีมังกรซึ่งเปลี่ยนโครงสร้างเปลี่ยนโอ้โหบริบทต่างๆใน ตัว ทั้งสถานการณ์ของตัวเราสถานการณ์ของเพื่อนเราสถานการณ์ของคนรอบข้าง ครอบครัว คนรัก ประเทศ โลกนะครับผมสาธารณสุขจริงๆครับผมบอกแล้ว คือ Jupiter Saturn เนี่ยฮะ คู่นี้เนี่ยเป็นคู่ที่ มีความพยายามหรือมีการเปลี่ยนมีการเหมือนกับมีความคืบหน้าแล้วก็กลับมาทบทวนแล้วก็คืบหน้าแล้วกลับมาทบทวนนะฮะผม It's just Jupiter and Saturn is just like the oppose, basically it just couple, it's coupling in terms of the malefic versus the benefic, the good thing versus bad, good and evil, and these bring the a lot of change, a lot of changes in this year particularly. Actually, if it's not only on this year, rather to be the previous 2019 and 2018 since then. And <clears throat> the Jupiter and Saturn is actually in Capricorns that makes change, a lot of changes, plus not just plus, back. Basically Pluto is 10 Ten hundreds thousands of thousands multiple to this situation คือ ดาวพฤหัสดาวเสาร์บวกกับคือคู่นี้เนี่ยกัดกันในเรือนของตัวคุณอยู่แล้วสำหรับคนที่ลัคนามังกรเนี่ยนะฮะ อยู่ในเรือนนี้อยู่แล้ว คุณจะเจอความเปลี่ยนแปลงอะไรหลาย ๆ อย่างสำหรับตัวคุณอย่างน้อยเนี่ยคุณอาจจะมีการเปลี่ยนตัวคุณเปลี่ยนรูปร่าง เปลี่ยนสภาวะของตัวคุณ คุณอาจจะ make over คุณอาจจะเขาเรียกอะไรนะ เปลี่ยน change over เปลี่ยนตัวเอง คุณจะออกกำลังกายมากขึ้นนะฮะในเรือนของตัวคุณ หรือมันมีความพยายามในการเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างนะในแกนของ Capricorn นะในเรือนของ Capricorn ในเรือนของเดือน ราศีมังกรเนี่ยนะฮะ <coughs> ซึ่ง พลังงานนี้ไม่ใช่เป็นพลังงานที่ง่ายสำหรับคุณเพราะว่าคือคู่ Jupiter Saturn เนี่ยเป็นคู่กัดกันอยู่แล้ว แล้วบวกกับพลูโตซึ่งเพิ่ม ความป่วนหรือว่าเพิ่มของความวุ่นวายเข้าไปอีกร้อยอีก10อีกร้อยอีกพันนะฮะเข้าไปในนั้นนะฮะ โอเค นะนั่นคือผม แตะโหราศาสตร์นะฮะนิดหนึ่งก่อนที่จะเข้า tarot card นะฮะให้คุณรู้ดวงดาวที่มีผลต่อ ลัคนาของคุณและก็ราศีของคุณนะฮะสำหรับใครที่ต้องการปรึกษาส่วนตัวเพิ่มเติม แอดไลน์หมอปอง MORPONG111 หลังจากดูคลิปนี้จบแล้วนะครับผม <laughs> ขอบคุณมากนะฮะเอาถ้าใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด ติดตามกดกระดิ่งก็เชิญครับผม ครับ ชาวราศีมังกรนะฮะ Capricorn นะครับสำหรับเดือนพฤศจิกายนนะฮะ November to remember นะครับผม November 2020 Capricorn the love messages and energy for Capricorn Reading นี้จะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนนะครับผม ส่วนแรกจะเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะฮะ และหลังจากนั้นจะเป็นเรื่องของโชคลาภการงานนะครับผม การ เรียนการลงทุนของคุณ การเงินของคุณนะครับผม โอเค มา What's going to happen in Wow, very good. Okay. ในช่วงของต้นเดือนครับ ชาวราศีมังกรต้นเดือนพฤศจิกานะครับผม Eight of Wands Eight of Wands นะฮะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะฮะ คล้ายๆกับชาวราศีพิจิกนะครับผมแต่อันนี้คือต้องลงมือทำอันนั้นเขามีสัมภวุธอุปกรณ์เรียบร้อยความพร้อมเขาเหนือกว่าเรานะฮะช่างเขา ชาวราศีมังกรครับผม Eight of Wands คุณควรจะทำยังไงในความรักความสัมพันธ์ของคุณในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับผม คุณจำเป็นที่จะต้องลงมือทำถึงแม้ว่ามันยังไม่เห็นโอกาสยังไม่เห็นอะไรเลยนะฮะคุณต้องทำไปก่อนตอนนี้เนี่ยมีเท่าไหร่ใส่ไปก่อนนะฮะ ชาวราศีมังกรอย่าเพิ่งดูท่าทีมากนะฮะด้วยพลังงานของ ไม้เท้านะฮะ Eight of Wands นะฮะหนึ่งไม้เท้าเนี่ย คุณจำเป็นที่ต้องเริ่มต้นทำโดยเฉพาะ กิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ที่พึ่งพาการกระทำของตัวคุณแค่ฝ่ายเดียวนะครับผมอันนี้จำเป็นอย่างยิ่งยวด เพราะว่า Eight of Wands เนี่ยมันเป็นพลังงานของการเริ่มต้นนะฮะถึงแม้ว่าคุณยังไม่เห็นอะไรจริงๆแล้วอาจจะมีคนเข้ามาหาคุณแล้วก็ หรือว่าคุณอาจจะอยู่ในสภาวะที่จำเป็นที่จะต้องไปง้อไปคืนดีไปพูดคุยไปบอกกล่าวหรือว่า ไปตัดสินใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะฮะในช่วงนี้เนี่ยจำเป็นจะทำนะฮะอย่าเพิ่งนิ่งเฉยอย่าเพิ่งรีรีรอรอนะครับผมสำหรับชาวราศีมังกรธาตุดินนะผมรู้แหละว่ามันเป็นการค่อนข้างยากสำหรับคุณที่จะบอกหมอคะให้ slow down อย่างเงี้ยหนูไม่ชอบเลยพี่ไม่ชอบเลยนะ ให้ลุยอย่างนี้เนี่ยพี่ไม่ชอบเลยหนู พี่ผมอยากจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปแบบสล็อตมันไม่ได้เหรอ <laughs> คือ พลังงาน Eight of Wands เนี่ยมันมีโอกาสเข้ามาแล้วอะนะครับผมมันน่าเสียดายถ้าคุณทำไม่ทันมันอะ โอเคปะ คือ ถึงแม้ว่ามันจะยังไม่เห็นอะไรเท่าไหร่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยเฉพาะถ้าใครโสดนะฮะหรือว่าอะไรเงี้ยเอาโสดก่อนแล้วกันมีคนพยายามที่จะเข้ามาติดต่อคุณหรือมีคนพยายามที่แบบทำตัวเนียนๆ ไม่บอกแต่แอบชอบคุณหรือว่าไม่บอกแต่แอบมองคุณอยู่นะครับผม สำหรับใครที่ไม่โสดแล้วนะฮะ ถ้าทะเลาะกันจุดนี้จำเป็นจะต้องไปคุยนะครับผม ถ้าสำหรับ หนูก็โอเคกับความสัมพันธ์ในระดับหนึ่งคุณต้องทำมากกว่านั้น คุณต้องทำมากกว่านั้นโอกาสมันมาแล้วที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ทำให้มันดีขึ้นนะครับโหหมอคะพี่อายุมากแล้วความรักไม่ได้จำกัดอายุนะครับผมเมื่อ2วันก่อนเนี่ยมีคนเข้ามาปรึกษาผม โดยที่อายุเขาเนี่ย50แล้วนะครับผม55เลยละกันแล้วแฟนเขาอายุแค่ประมาณ20กว่านะฮะ28หรือ29หรืออะไรสักอย่างหนึ่ง ความรักมันไม่ได้เลือกอายุฮะเป็นพลังงานนะครับผม Eight of Wands นะครับผมในช่วงต้นเดือนมีเท่าไหร่ใส่ไปเลยนะครับผมอาจจะยังไม่เห็น pattern อาจจะยังไม่เห็นสิ่งที่คุณควรทำแต่ว่า ต้องทำอ่ะ จะออกไปหาปลามันต้องออกทะเลใช่ไหม โอเค กลางเดือนนะครับผมQueen of Pentacles ว้าว Queen of Pentacles ผมรู้สึกว่าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นี้นะ ฝ่าย partner ของคุณ หรือแม้กระทั่งโอเคฝ่าย partner ของคุณ ฝ่าย partner ของคุณเนี่ย เป็นฝ่ายที่เขาต้องการความมั่นคง ความ มีเสถียรภาพในความสัมพันธ์ นะครับผม เขามอง เงินของคุณเอาโอเคป่ะเขามองเงินของคุณ หรือคุณพยายามที่จะโชว์ power ในเรื่องของเงินเพื่อเอาชนะความสัมพันธ์ คือคุณจำเป็นที่จะต้องใช้เงินเพื่อเอาชนะความปัญหานี้ในความสัมพันธ์ของคุณ Queen of Pentacles คุณจำเป็นนะครับผม สำหรับใครที่ ไม่ได้มีความสัมพันธ์หรือว่าไม่ได้มีใครเลยเนี่ยในช่วงกลางเดือนเนี่ยมันเป็นโอกาสที่ดีที่คุณจะเจอใครแล้วเขาค่อนข้างที่จะเป็นคน เพียบพร้อม เป็นโอกาสดีมากๆนะใครอยู่บนคานหนูค่ะพี่ค่ะผม นี่คือโอกาสของคุณเลยนะฮะกลางเดือนกลางเดือนนะกลางเดือนไม่ใช่ต้นเดือนนะต้นเดือนเนี่ยต้องทำก่อนนะฮะแล้วเหมือนกับกลางเดือนเนี่ยEight of Wands to Eight of Wands to Queen of Pentacles นี่คือโอกาสมาแล้วนะเขาเห็นการทุ่มเทในช่วงต้นถ้าคุณทำนะในช่วงของกลางเดือนเนี่ย ผมบอกแล้วว่ามีคนคอยดูอยู่ สุดยอดนะครับผม ในช่วงปลายเดือน ความรักความสัมพันธ์นะฮะสำหรับของคุณครับชาวราศี มังกรนะฮะ มีแต่ active อย่างเดียวเลย <laughs> ไม่ใช่สไตล์เลยแต่โอเค ผมรู้อย่างนะฮะสำหรับชาวธาตุดินโดยเฉพาะราศีมังกรเนี่ยคุณเป็นนักบุกเบิกอยู่แล้วแต่ว่าคุณสตาร์ทช้าคุณเริ่มช้านิดเดียว นิดนึง แต่ถ้าคุณเริ่มแล้วคุณจะทำได้มันได้ดีคุณจะไม่หยุดนะฮะแล้วก็มีความพยายามนะครับมีความมุ่งมั่นมีความทะเยอทะยานในตัว ค่อนข้างมากด้วย Knight of Wands นะฮะในช่วงปลายเดือนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ Knight of Wands เนี่ยผมเห็นพลังงานเรื่องของ ปฏิกิริยาตอบรับในเรื่องของความสัมพันธ์นะฮะผมคิดว่ามันจะมีการ ตอบสนองมีการโต้ตอบมีการดำเนินการเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะฮะ ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับผม ปลายเดือนเพราะฉะนั้นเนี่ย คือทำ แล้วก็กลางเดือนมีคนรอปลายเดือน มีคนตอบสนอง เรื่องของ การกระทำของคุณถ้าคุณจะไปง้อใครถ้าคุณอยู่ในราศีมังกรคุณไปง้อเลยถ้าคุณไปเล็งใครแล้วคุณไม่กล้าจีบคุณทำให้มากกว่าที่คุณคิดว่าคุณจะทำนะครับแล้วก็ผลลัพธ์มันจะ เฉลย ในช่วงของกลางเดือนและก็ปลายเดือนนะครับผมโอเคว้าว ราศีมังกรนะฮะค่อนข้างดีเลยนะฮะความรักความสัมพันธ์นะฮะต่อไปเป็นเรื่องของการงานนะครับ โอเคชาวราศีมังกรนะฮะราศีมังกร <coughs> Career messages and energy for Capricorn Capricorn Love messages and energy for Capricorn. ว้าวว้าว โอ้การงานสุดยอดครับ โอเค โอ้ สุดยอดสุดยอดผมบอกเลยว่าสุดยอดจริง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะฮะชาวราศีมังกรในเรื่องของการงานของคุณ The Sun ในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับผมเยี่ยมมากๆนะฮะ ถ้าใครดูหลังจากเดือนพฤศจิกาก็ได้ครับผมเป็นของเดือนที่คุณดู The Sun ในเรื่องของการงานของคุณนะฮะสิ่งที่คุณ พยายามจะทำการลงทุนนะช่วงต้นเดือนเป็นช่วงที่ดีมากๆสำหรับการลงทุนนะครับผมในช่วงของการ แตกยอดนะครับผม ในเรื่องของการงานคุณอาจจะได้รับมอบหมายโปรเจกต์ที่มี Impact อ่ะมีผลต่อหน้าที่การงานของคุณมีผลต่อผลลัพธ์ รายได้ของคุณการลงทุนเนี้ยเป็นการลงทุนที่มี Impact ในการลงทุนในการปรับฐานะทางการเงินของคุณนะฮะ The Sun นี่คือ พลังงานที่ทำให้สุริยะจักรวาลดำเนินต่อไปเป็นพลังงานที่ เป็น wisdom เป็นพลังงานทุกๆอย่างที่ทำให้ คุณสามารถมองเห็นเป็นพลังงานของ The Sun ที่ทำให้ขับเคลื่อนสิ่งต่างๆนะฮะ ขับเคลื่อนสิ่งต่างๆของ สภาวะ เรื่องของการงานของคุณนะฮะ มันเป็นจังหวะที่ดีที่คุณจะลงทุนอะไรนะครับผมในช่วงต้นเดือนแล้วก็ในเรื่องของผลลัพธ์เนี่ยก็น่าสนใจมากๆเพราะว่า The Sun เนี่ย เป็นงานที่ งานที่ได้ผลกำไรงานที่จะสามารถประสบความสำเร็จและงานที่จะมี Impact ในเรือนของการงานนะครับผมเรือนที่ 10 เรือนของการเงินเรือนที่2นะครับผมในเรือนของเรือนที่8ทรัพย์สินของผู้อื่นนะครับผมโอเคนะ สำหรับโอ้การลงทุนนี่ถือว่า สุดยอดนะครับผมต่อไปในกลางช่วงของกลางเดือนโอเค The Emperor นะครับผม อยู่อย่าง จักรพรรดินะฮะอยู่อย่างจักรพรรดิโอเคไหมในเรื่องของการงานกลางเดือนเนี่ย ผมคิดว่า มันดีขนาดที่ว่า คือคุณไม่ต้องลงไม้ลงมืออะไรนะครับผม คุณมีคนคอย ดำเนินการ ถ้าคุณจำเป็นที่จะต้องลงมืออะไร คุณให้ ลูกน้องคุณให้คนที่ คอยช่วยเหลือคุณเนี่ยทำไปนะครับผม The Emperor ในช่วงกลางเดือนเนี่ยคุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของ สิ่งที่เป็น โปรเจกต์ ค่อนข้างใหญ่อะมันไม่ใช่งานที่คุณลงมือทำ ในจุดตรงนี้เนี่ยคุณไม่ควรจะลงมือทำเองคุณควรที่จะหา คนที่คอย support คุณ คุณมีลูกน้องบริวารคุณแจกงานให้เป็นคุณใช้คนเป็นเนี่ยคุณสามารถสร้างรายได้สร้างกำไรสร้าง เพราะว่า The Emperor เนี่ยผมเห็น มันเป็นลักษณะที่คุณ มีงานล้นมือแล้วก็ไม่ว่างพอที่จะไปทำนะฮะจะเจอในลักษณะของ มันงานมันเข้ามามากนะครับผมคุณจำเป็นที่จะต้องบริหารงานให้มันค่อนข้างดีนะฮะ โอเคไหม สถานการณ์มันจะค่อยๆคลี่คลายนี่คือกลางเดือนนะฮะ ในช่วงของปลายเดือนนะครับผมว้าว ราศีมังกรนะฮะในช่วงของปลายเดือน The World โว้สุดยอดนะฮะในเรื่องของการงานเนี่ยผมรู้สึกว่าจ็อบต่างๆปัญหาต่างๆที่มีมาในเดือนก่อนๆเนี่ยนะจะมาคลี่คลายในเดือนนี้นะครับผมปัญหาที่คาราคาซังเนี่ย จะ <coughs> มาขมวดปมแล้วจบตรงนี้นะครับผม The World มานะครับในช่วงของปลายเดือนเนี่ยถ้าคุณยังค้างคาหรือว่าจัดการกับปัญหาใดๆยังไม่เสร็จคุณจำเป็นที่ต้องรีบทำแล้วก็ทำให้มันเสร็จได้แล้วนะครับผมเพราะว่า จุดตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่คุณถ้าทำงานเนี่ยคุณจะต้อง present แล้วก็เสนอเจ้านายใหญ่แล้วนะครับผมถ้าเป็นเรื่องของการลงทุนนี่คือจังหวะการตัดสินใจคุณจะ short คุณจะซื้อคุณจะ short คุณจะ long คุณจะ บริหารพอร์ตของคุณยังไงจุดนี้เป็นจุดที่ จำเป็นที่ต้องตัดสินใจนะฮะจุดนี้เป็นจุดที่ คุณจะต้องตัดสินใจก็คือเป็นจุด สุดท้ายก่อนที่คุณจะปล่อยให้สถานการณ์อย่างเช่น คือถ้าคุณมีหุ้นแล้วมันขึ้น นี่คือจุดที่ทำกำไร ถ้าคุณมีหุ้นแล้วมันลงจุดนี้จะเป็น cut loss นะครับผม จุดนี้จะเป็นจุด cut loss สำหรับ ปลายเดือนนะครับผมสำหรับชาวราศีมังกร ไม่ควร ปล่อยผ่านตัวสถานการณ์ใดๆ The world is like the completions of these cycles, so that means any work, any projects, any investment, any studies that you're going to do, you're going to finish by the end of November. Otherwise, it will be the catastrophic or bad energies coming in to these cycles, and it will drag on and on, on and on. So this is not good for your money and career. จำเป็นจะต้องทำอะไรให้มันเสร็จนะครับผม ขมวดปม ตัดออกแล้วก็ดำเนินไปนะครับผมนี่คือสิ่งที่คุณควรจะทำใน เดือน <coughs> สำหรับชาวราศีมังกรนะครับ โอเค และนั่นก็คือ reading ที่ผมอ่านได้นะฮะชาวราศีมังกร <coughs> เสียงจะหมดแล้ว ก็ฝาก ไว้กดติดตามกดไลค์กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมแล้วก็ <coughs> ปรึกษาส่วนตัวแอดไลน์หมอปองนะครับ MORPONG111 วันนี้ขอบคุณมากนะครับผมสำหรับการรับชมโชคดี เทวรักษ์